เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ แบบว่าเปิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาทีไรอ่ะก็จะเจอเพื่อนรุ่นเดียวกัน บางคนซื้อบ้านใหม่ แต่งงานหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่โต ในขณะที่เรายังรู้สึกว่า เรายังย่ำอยู่กับที่ แล้วคำถามมันก็ชอบแวบเข้ามาในหัวว่า นี่เราเดินช้าไปหรือเปล่า หรือที่แย่กว่านั้นก็คือ เราทำอะไรผิดพลาดตรงไหน ความรู้สึกแบบนี้มันบั่นทอนกำลังใจได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่วันนี้เราได้ข้อมูลชุดหนึ่งมาวิเคราะห์กัน ซึ่งเสนอไอเดียที่น่าสนใจมากๆ เหมือนมีคนมาตบไหล่เราเบาๆ แล้วบอกว่า เดี๋ยวก่อน บางทีเราอาจจะมองผิดมาตลอด เราไม่ได้เดินช้า เราแค่อยู่ในจังหวะชีวิตของเราเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แนวคิดนี้มันคืออะไร แล้วมันจะช่วยปลดล็อกความกดดันจากการเปรียบเทียบที่เราแบกไว้ได้ยังไง
โห เป็นประเด็นที่แบบว่ามาถูกเวลามากเลยค่ะ เพราะความรู้สึกแบบนี้มันแทบจะเป็นโรคระบาดทางอารมณ์ของคนยุคนี้เลยก็ว่าได้
ครับ
ซึ่งไอเดียเรื่องจังหวะของตัวเองนี่มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ เอาไว้ปลอบใจนะคะ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญในการเอาตัวรอดทางจิตใจ ในโลกที่หมุนเร็วซะจนเราแทบไม่มีเวลาหายใจเลยด้วยซ้ำ การเข้าใจเรื่องนี้เหมือนการหาจุดยืนที่มั่นคงให้ตัวเอง
อืม
ท่ามกลางคลื่นลมของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความคาดหวังจากคนอื่น วันนี้เราลองมาค่อยๆ แกะดูแนวคิดหลักๆ ที่น่าสนใจจากข้อมูลที่ได้มากันดีกว่าค่ะ
น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะประเด็นแรกที่เปิดมาแล้วผมสะดุดเลย คือการเปรียบเปรยที่ว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่ง100 เมตร
อืม
พอได้ยินแบบนี้แล้วมันเหมือนโดนทุบหัวเบาๆเลยนะ เพราะเอาเข้าจริง เราถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิตให้มองทุกอย่างเป็นการแข่งขัน ต้องเร็วที่สุด ต้องดีที่สุด ต้องไปถึงก่อนคนอื่น การบอกว่ามันไม่ใช่การแข่งขันนี่มันสวนกระแสความเชื่อเรามากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันท้าทายสิ่งที่เราถูกสอนมาเลย แต่พอคิดตามดีๆ แล้วมันสมเหตุสมผลมากนะ คือการแข่งขันวิ่ง100 เมตร มันมีกฎกติกาที่ชัดเจน
ครับ
ทุกคนเริ่มจากจุดเดียวกัน ใช่ ทุกคนเริ่มจากจุดสตาร์ทเดียวกัน บนลู่เดียวกัน ได้ยินเสียงปืนสัญญาณพร้อมกัน แต่ชีวิตจริงมันเป็นแบบนั้นหรอคะ
ไม่เลยสักนิดครับ
ไม่เลย ในข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาอธิบายภาพได้ชัดมาก มันเหมือนการแข่งขันที่แต่ละคนมีเงื่อนไขต่างกันลิบลับ บางคนใส่รองเท้าวิ่งรุ่นล่าสุด มีโค้ชส่วนตัวคอยดูแล ในขณะที่บางคนอาจจะวิ่งเท้าเปล่าบนทางลูกรัง แถมยังต้องแบกเป้หนักๆที่เต็มไปด้วยภาระจากอดีตไว้บนหลังอีกต่างหาก แล้วเราจะเอาอะไรมาวัดกันว่าใครเร็วกว่าใครล่ะคะ
โห ภาพการแบกเป้นี่ ชัดมากเลยครับ มันคือภาระที่คนอื่นมองไม่เห็นจริง ๆ นะครับ อาจจะเป็นภาระครอบครัว ปัญหาสุขภาพ หรือประสบการณ์เลวร้ายในอดีตที่คอยดึงเราไว้ พอคิดแบบนี้ การเปรียบเทียบความเร็วกันมันดูไม่ยุติธรรมขึ้นมาทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ยุติธรรมกับตัวเองอย่างที่สุดเลย ดังนั้นหัวใจสำคัญที่ข้อมูลนี้พยายามจะสื่อก็คือ เราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวชี้วัดความสำเร็จใหม่
ครับ
จากเดิมที่เคยวัดกันที่ความเร็ว หรือใครถึงเส้นชัยก่อน มาเป็นการถามตัวเองง่าย ๆ แค่ว่า วันนี้เรายังก้าวไปข้างหน้าอยู่หรือเปล่า ไม่สำคัญว่าก้าวนั้นจะเล็กหรือใหญ่ จะช้าหรือเร็ว แค่การที่เรายังไม่ยอมแพ้ ยังพยายามขยับไปข้างหน้าในแต่ละวัน นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงแล้วค่ะ การยังคงอยู่บนเส้นทางของตัวเองนี่แหละ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
การยังคงก้าวเดินอยู่ ผมชอบคำนี้จัง มันเปลี่ยนโฟกัสจากผลลัพธ์ไปที่กระบวนการแทน แต่ทีนี้มันก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดตามต่อนะครับ โอเค เราอาจจะเดินช้ากว่าคนอื่น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะในที่ทำงานเนี่ย การช้ามันมักจะถูกตีความว่า ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ทันคนอื่น
อืม
หรืออาจจะโดนไล่ออกได้เลยด้วยซ้ำแนวคิดที่ว่าความช้าคือของขวัญที่พูดถึงในข้อมูลเนี่ย มันจะเอามาปรับใช้กับโลกความจริงที่เชิดชูความเร็วได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างปรัชญาการใช้ชีวิตกับความเป็นจริงในระบบทุนนิยม ซึ่งข้อมูลนี้ไม่ได้บอกให้เราทำงานแบบเฉื่อยชา หรือไม่มีความรับผิดชอบนะคะ
ครับ
แต่มันพยายามชวนให้เราแยกแยะระหว่าง ความรีบร้อนกับความรอบคอบ
Rushing กับ deliberate pace
ใช่ค่ะ ความรีบร้อนคือการทำอะไรลวกๆเพื่อให้เสร็จๆไป แต่ความรอบคอบคือการใช้เวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพที่สุด ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนความแตกต่างระหว่างนักท่องเที่ยวที่วิ่งลงจากรถบัส เพื่อไปถ่ายรูปเซลฟี่กับหอไอเฟล แล้วก็รีบวิ่งกลับขึ้นรถ
นะฮะ
กับนักเดินทางที่เลือกไปนั่งจิบกาแฟที่ร้านคาเฟ่ใกล้ๆ ใช้เวลา1 ชั่วโมง ซึมซับบรรยากาศ มองดูแสงที่เปลี่ยนไปบนโครงเหล็ก ฟังเสียงผู้คนรอบข้าง ทั้งสองคนได้เห็นหอไอเฟลเหมือนกัน แต่มีแค่คนเดียวที่ได้สัมผัสประสบการณ์นั้นจริง ๆ
โอ้โห เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพมากเลยครับ มันคือการมองที่คุณค่าของประสบการณ์ ไม่ใช่แค่การติ๊กถูกว่าทำเสร็จแล้ว เหมือนเวลาทำงาน ถ้าเรายอมใช้เวลาเพิ่มอีกนิด เพื่อตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน คิดวิเคราะห์ให้รอบด้าน ผลงานที่ออกมามันอาจจะสร้างประโยชน์ได้มากกว่างานที่ทำแบบรีบๆ ส่งเป็น10เท่าเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ นั่นคือของขวัญข้อแรกคือ การมองเห็นรายละเอียดและสร้างสรรค์คุณภาพที่คนรีบร้อนมักจะมองข้ามไป ของขวัญข้อที่ 2 ที่ตามมาคือ เมื่อเราต้องวิ่งไล่ตามใคร เราจะมีเวลาได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น
อือหือ
เสียงที่คอยบอกว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรกันแน่ เส้นทางเนี้ยมันใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่กำลังวิ่งตามกระแสสังคมไปเรื่อยๆ และของขวัญข้อสุดท้าย ซึ่งตรงพลังมาก คือมันนำไปสู่สิ่งที่ข้อมูลนี้เรียกว่าการเติบโตอย่างลึก ไม่ใช่แค่เร็ว
การเติบโตอย่างลึกไม่ใช่แค่เร็ว ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ฟังแล้วน่าสนใจมาก
ได้ค่ะ ลองนึกถึงต้นไผ่
ครับ
กว่าที่มันจะแทงหน่อขึ้นมาเหนือดินได้เนี่ย มันใช้เวลาหลายปีในการสร้างระบบรากที่แข็งแรงและแผ่ขยายออกไปใต้ดิน ช่วงเวลานั้น ถ้ามองจากผิวดิน เราอาจจะคิดว่ามันไม่เติบโตเลย
เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันกำลังสร้างรากฐานที่สำคัญที่สุดอยู่ พอรากมันแข็งแรงพอแล้ว ทีนี้มันก็สามารถเติบโตสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง การเติบโตของคนเราก็เหมือนกันค่ะ การใช้เวลาในการเรียนรู้พื้นฐาน ลองผิดลองถูก สร้างความเข้าใจอย่างถ่องแท้ มันคือการสร้างรากที่ลึกและแข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะดูช้าในตอนแรก แต่จะทำให้เรายืนหยัดได้ในระยะยาว ไม่โค่นล้มง่ายเมื่อเจอกับพายุ นี่แหละค่ะ คือความหมายของการเติบโตอย่างลึกซึ้ง
เข้าใจเลยครับ มันคือการลงทุนเพื่อความยั่งยืน ไม่ใช่การฉวยโอกาสเพื่อความสำเร็จฉาบฉวย ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องการวิ่งคนละลู่ ทั้งของขวัญจากการเดินช้า มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเรายังติดอยู่ในกับดักที่อันตรายที่สุด นั่นก็คือการเปรียบเทียบ ในข้อมูลใช้คำได้แรงมากนะครับว่ามันคือยาพิษ
อืม
ที่บั่นทอนใจ ซึ่งก็จริงนะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ยาพิษที่ว่ามันถูกส่งตรงถึงมือเราผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนทุกวันเลย
จนมันค่อยๆ กัดกร่อนความเชื่อมั่นในตัวเองของเราไปทีละน้อย
ครับ
สิ่งที่อันตรายที่สุดของการเปรียบเทียบ คือเรามักจะเอาเบื้องหลังที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยปัญหาของเรา ไปเทียบกับฉากหน้าที่ผ่านการคัดสรรและปรุงแต่งมาอย่างดีของคนอื่น
อือหือ
มันเหมือนการเอา footage ดิบๆ ที่ยังไม่ได้ตัดต่อของเราไปเทียบกับหนังตัวอย่างของคนอื่นที่ตัดมาแต่ฉากเด็ดๆ มันจะไปสู้กันได้ยังไงล่ะคะ
จริงมากครับ หนังตัวอย่างของคนอื่น ขมขายมาก แล้วเราจะถอนพิษนี้ออกจากใจได้ยังไงครับ ในเมื่อมันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด
ข้อมูลนี้ให้หลักคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังไว้ว่า ให้ตระหนักอยู่เสมอว่า คุณมีเส้นทางของคุณ เขามีเส้นทางของเขา มันเป็นคนละเรื่องคนละการเดินทางกันโดยสิ้นเชิง
คนละการเดินทาง
ใช่ค่ะ การที่เพื่อนคุณวิ่งเข้าเส้นชัยในการวิ่งมาราธอน 5 กิโลเมตรได้ ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวในการวิ่งมาราธอนของคุณที่เพิ่งผ่านไปแค่ 10 กิโลเมตรแรก มันคือคนละเป้าหมาย คนละระยะทางกันเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าสนใจคือข้อมูลไม่ได้บอกว่าความสำเร็จของคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แต่ชวนให้เรามองอีกมุมว่าการถึงเส้นชัยเร็ว อาจไม่ได้หมายความว่าเป็นการเดินทางที่ดีกว่าเสมอไป
อืม
บางคนอาจจะไปถึงเร็วจริง แต่ระหว่างทางเขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย นอกจากความเหนื่อยล้า ในขณะที่คนที่ไปถึงช้ากว่า แต่ได้ซึมซับประสบการณ์ระหว่างทาง ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด การเดินทางของเขาอาจจะมั่นคงและยั่งยืนกว่าก็ได้ค่ะ
คำว่ามั่นคงและยั่งยืนกว่า นี่น่าจะหมายถึงความสุขและความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่เป็นเปลือกนอก
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันคือความสำเร็จที่อิ่มเต็มจากข้างใน ไม่ใช่แค่สิ่งที่เอาไว้อวดคนอื่นได้ การที่เราเข้าใจว่าแต่ละคนมีบทเรียนและประสบการณ์ที่ต้องเก็บเกี่ยวแตกต่างกันไป จะช่วยให้เราวางสายตาของคนอื่นลง แล้วกลับมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ
เราจะยินดีกับความสำเร็จของเขาได้ โดยที่ไม่รู้สึกด้อยค่าตัวเอง และเราจะภูมิใจในทุกย่างก้าวของเราได้ แม้ว่ามันจะยังไปไม่ถึงไหนในสายตาคนอื่นก็ตาม
พอเราเข้าใจพิษของการเปรียบเทียบและเห็นคุณค่าของการเดินช้าแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือการนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง ในข้อมูลสรุปไว้ชัดเจนว่า จงเชื่อในจังหวะของตัวเอง ซึ่งพูดง่ายแต่ทำยากมากเลยนะ
จริงค่ะ
เพราะในชีวิตจริงมันมีเสียงวิจารณ์และความคาดหวังจากคนรอบข้างตลอดเวลา เมื่อไหร่จะเรียนจบ เมื่อไหร่จะแต่งงานทำไมเงินเดือนยังไม่ขึ้นอีกอะไรแบบนี้ เราจะทำยังไงให้ใจเราหนักแน่นพอที่จะเชื่อมั่นในจังหวะของตัวเอง ท่ามกลางเสียงรบกวนเหล่านี้ได้ครับ
นี่คือความท้าทายที่แท้จริงเลยค่ะ วิธีการที่ข้อมูลนี้นำเสนอก็คือ การสร้างแก่นความเชื่อภายในตัวเองขึ้นมาใหม่ โดยมีองค์ประกอบ 3 อย่างที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมจังหวะของเราถึงมีเอกลักษณ์ และถูกต้องสำหรับเราเสมอ อย่างแรกคือ แนวคิดเรื่องเวลาที่ถูกต้องของแต่ละคน
Your right time.
ใช่ค่ะ ดอกไม้บางชนิดบานในฤดูใบไม้ผลิ บางชนิดบานในฤดูร้อน ไม่มีดอกไม้ชนิดไหนที่บานช้าไป มันแค่บานในเวลาที่เหมาะสมของมัน ชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะเจอคนที่ใช่ตอนอายุ 25 บางคนอาจจะเจอตอน 45 บางคนค้นพบ passion ของตัวเองตอนอายุ 30 บางคนเจอตอน 60 ไม่มีคำว่าสายไป มีแต่เวลาที่ใช่สำหรับเราเท่านั้น
การมองว่ามันคือเวลาที่ใช่ของเรา แทนที่จะมองว่าเราสายไปแล้ว โห นี่เปลี่ยนความรู้สึกไปเลยนะครับ มันลดแรงกดดันไปได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมอง องค์ประกอบที่ 2 คือ การมองว่าอุปสรรคและความผิดพลาดคือ บทเรียนที่จำเป็นสำหรับเราโดยเฉพาะ
Your lessons.
ค่ะ เส้นทางชีวิตของเรามันเหมือนหลักสูตรการศึกษาที่ถูกออกแบบมาเพื่อเราคนเดียวโดยเฉพาะ บางบทเรียนอาจจะยากจนทำให้เราท้อแท้ แต่ทุกบทเรียนนั้นจำเป็นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ทักษะบางอย่างที่ขาดไป เพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับด่านต่อไป การพยายามวิ่งข้ามบทเรียนที่ยากๆไป อาจจะทำให้เราไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นก็จริง แต่เราก็จะขาดทักษะสำคัญที่จะใช้ในการเดินทางระยะยาวไปอย่างน่าเสียดาย
อ๋อ หมายความว่า แม้แต่ความล้มเหลวก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวะชีวิตเราที่ถูกออกแบบมาอย่างมีความหมาย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่จุดบกพร่อง แต่เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร และองค์ประกอบสุดท้ายคือการยอมรับในประสบการณ์ที่หล่อหลอมเราขึ้นมา
Your experiences.
ค่ะ ทุกการตัดสินใจ ทุกความสัมพันธ์ ทุกความสำเร็จ ทุกความผิดหวัง มันผสมปนเปกันจนกลายเป็นตัวเราในวันนี้ ซึ่งเป็นต้นทุนชีวิตที่มีเอกลักษณ์ ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ ประสบการณ์เหล่านี้แหละที่ทำให้เรามีมุมมองต่อโลกที่ไม่เหมือนใคร และเป็นอาวุธลับของเรา พอเราเข้าใจและเชื่อมั่นใน 3 สิ่งนี้ คือเวลาที่ใช่ของเรา บทเรียนที่จำเป็นสำหรับเรา และประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา เราก็จะเริ่มเห็นคุณค่าในเส้นทางของตัวเอง และเสียงจากภายนอกก็จะค่อยๆ เบาลงไปเองค่ะ
เป็นการสร้างกรอบป้องกันจากภายในที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับ พอเราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ มุมมองต่อคำว่าช้า มันเปลี่ยนไปจริง ๆ ด้วย ผมขอสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ หัวใจของมันคือ การเปลี่ยนมุมมองจากภายนอกเข้ามาสู่ภายใน หยุดวัดคุณค่าตัวเองด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น แล้วหันกลับมาทำความเข้าใจเส้นทางของตัวเองแทน
อืม
โดยมีประโยคทรงพลังจากข้อมูลนี้ เป็นเครื่องเตือนใจว่า คุณไม่ได้ช้า คุณไม่ได้ด้อยกว่า คุณไม่ได้ล้าหลัง สามประโยคนี้มันเหมือนคำประกาศอิสรภาพจากพันธนาการของการเปรียบเทียบเลย และที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่นว่า เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นี้ ไม่ว่าจะดูช้าหรือวกวนแค่ไหนในสายตาคนอื่น แต่มันคือเส้นทางเดียวที่จะพาเราไปสู่ที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา ในเวลาที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ดิฉันอยากจะเสริมปิดท้ายไว้อีกนิดเดียวว่า ขอให้มั่นใจในทุกย่างก้าวของตัวเองต่อไป แม้ในบางวันมันอาจจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ที่แทบมองไม่เห็นก็ตาม
ครับ
เพราะทุกก้าวนั้นมีความหมายและกำลังพาเราเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดให้ได้กลับไปสำรวจตัวเองกันต่อนะคะ หากจังหวะชีวิตเปรียบเสมือนเสียงดนตรีที่บรรเลงอยู่ข้างในตัวเราแต่ละคน ทุกวันนี้อะไรคือเสียงรบกวนที่ดังที่สุด ที่ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงดนตรีนั้น และเราจะเริ่มฝึกฝนการฟังเสียงดนตรีของตัวเองในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายนี้ได้อย่างไรบ้างคะ